ในช่วงค่ำอีกรอบนะคะ วันนี้ ก็มี คุณป้าลินดาของเรานะคะ ได้สั่งออเดอร์นะคะ ให้ไปส่งที่บ้าน ช้างพังสายฟ้าของเรานะคะ คือบ้านของแม่รักของเรานะคะ แม่สายฟ้าช้างท้องนะคะ นี่ป้าลินดาใจบุญนะคะ เข้ามาสั่งออเดอร์จากครอบครัวน้องออของเรานะคะ ทั้งหมด 30 ถุงนะคะ แต่ว่าวันนี้ได้ส่งให้แค่ 10 ถุงนะคะ พรุ่งนี้ก็จะทำจัดส่งให้ป้าลินดาอีก 20 ถุงนะคะ ก็ ทางครอบครัวน้องออไทยก็ขอขอบพระคุณ คุณป้าลินดาของเรามากๆนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุน ขนมทางครอบครัวน้องออไทยของเรานะคะ ตอนนี้ แม่ครัวน้องออไทยจะไปจัดส่ง ที่สายแม่สายฟ้าของเรานะคะที่บ้านนะคะ นี่กำลัง จะเดินทางไปนะคะ เดินไปนะคะ ไม่ได้นั่งรถไปนะคะ นี่นะคะ10 ถุงนะคะออเดอร์บ้านแม่สายฟ้าของเรา10 ถุงนะคะ นี่ ก็เหลือออเดอร์ของแม่ ลินดาของเรานะคะ อีก20 ถุงนะคะ แม่ๆค่ะอีก20 ถุงค่ะพรุ่งนี้จะไปส่งที่บ้าน ช้าง พังป๋องแปงนะคะ ช้างท้องเช่นกันนะคะ จะนำไปส่งที่บ้านนะคะ20 ถุงนะคะ พรุ่งนี้นะคะทำเสร็จนะคะทำเสร็จก็ จะนำไปส่งนะคะ ตอนนี้น้องออไทยของเราคุณพ่อพาเดิน ออกกำลังกายนะคะ ยังไม่มานะคะ ยังไม่มา คุณแม่ก็ จะเอาขนมไปจะส่ง บัวบานก็ชอบกินของแม่น้องอรไทยสวัสดีค่ะ พี่อะไรเนาะ สวัสดีค่ะคุณแม่ โอ้กำลังจะเดินผ่านพอดี มากันเยอะเลย สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชมตอนนี้นะคะ ตอนนี้คุณแม่กำลังเดินนะคะ เดิน จะไปบ้านแม่สายฟ้าของเรานะคะ ทำสดใหม่ไม่ใช่สารกันบูดทำเสร็จแล้วส่งให้ถึงที่ใช่ค่ะ เราจะทำวันต่อวันนะคะสำหรับไส้ขนมของเรานะคะทำสดใหม่ทุกวันนะคะ เราจะไม่ใส่สารกันบูดเหมือนที่แม่ FC ได้ บอกไว้นะคะทำเสร็จเราก็ถ้ามีแม่ๆท่านใดอยากจะสั่งออเดอร์ให้ ชาวช้างบ้านไหนนะคะ เราก็จะไปส่งถึงที่นะคะพรุ่งนี้เราก็ จะทำออเดอร์ของคุณป้าลินดาของเราที่เหลือนะคะ อีก20ถุงนะคะ จะไปจะส่งที่บ้านช้างปองแปงนะคะ ช้างท้องนะคะ ช้างท้อง จะนำไปส่งครอบครัวช้างปองแปงของเรา นี่ก็เดินผ่านบ้านพี่แฝกของเรานะคะ น้องออไทยไปเดินออกกำลังกายนะคะแม่ๆค่ะน้องออไทยไปเดินออกกำลังกาย เดี๋ยวเรากำลังจะเดินนี่นะคะ เดินไปบ้านแม่สายฟ้าของเรานะคะ ท่านใดสนใจอยากสั่งให้ช้างบ้านไหนสั่งจองได้ของน้องอไทยได้จะค่ะขอบพระคุณนะคะ คนที่เป็นพานบุญครอบครัวน้องอไทยของเรานะคะ ขอโทษแม่ๆอีกรอบนะคะ เน็ตทำไมต้องหมุนเนาะ <laughs> แม่ๆค่ะขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เน็ตแม่หลุดไปอีกแล้วค่ะ2รอบแล้วนะคะ จะถึงบ้านพี่สายฟ้าของเราหรือเปล่าเนาะ อันนี้ น้ำเพชรนกแก้วของเรานะที่ร้องดังนะคะ ดังทั่วหมู่บ้านของเราเลยนะคะนี่เสียงดีมากเลย <laughs> อันนี้จะเป็น แม่พังนิ่มของเรานะคะ ตอนนี้ก็ทางครอบครัวแม่พังนิ่มของเราก็ มีไร่ผลไม้ด้วยนะคะ ในช่วงเย็นนะคะนี่ค่ะ อยู่ติดกับบ้านแม่รักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าแม่รักจะอยู่หรือเปล่า นี่น้ำเพชรของเรา น้ำเพชรของเรา โอ้ทักทายด้วย ทักทายเราด้วย ที่น้ำเพชรของเราทักทายเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ว่าแม่รักของเราจะอยู่หรือเปล่าเนาะ มาค่ำเลยนี่เพิ่งทำกับข้าวเสร็จนะคะแม่ๆค่ะ คุณแม่ควรเพิ่งทำกับข้าวเสร็จค่ะ ก็เลย มาช่วงค่ำหน่อยนะคะ ทำขนมเสร็จก็ทำกับข้าวต่อนะคะ อ้าว แม่รักของเราอยู่นู่นนะคะ ก็ไร้ผลไม้เหมือนกันนะคะ <laughs> นึกว่าแม่รักไม่อยู่นะคะ <laughs> มาช่วงค่ำนะคะ นึกว่าแม่รักไม่อยู่นะคะ <laughs> นี่ไงแม่สายฟ้าของเรานะคะ อ้อยบ้านมืดจังเลย <laughs> นี่นะคะ แม่สายฟ้าของเรานะคะ ตอนนี้แม่รักของเราก็หารายได้ ให้กับแม่สายฟ้าของเรานะคะ มาบ้านปองเปงถูกไหมคะ <laughs> ยังไม่ถูกนะคะ ช่วย <laughs> อยู่ตรงไหนเนาะไม่คุ้นชื่อนะคะก็ขอโทษ
ของแต่งนู่นเลย
แม่นอันนี้บ่แม่นตะเล่าบ่ อยู่ตรงนี้
ตรง นี่ซอยนี่ไปบ้านเชียงเดียวแม่นบ่ซอยเพิ่นเข้าไปในนี่เราอยู่ฟังเข้าไปอันหลังอันคลินิกของหมอแสงอ่ะ
แม่ลินดาสั่งให้ ใช่ค่ะ แม่ลินดาสั่งขนมไว้ให้20ถุงนะคะแต่ยังไม่รู้ที่ไปเลยค่ะยังไม่รู้บ้านนะคะ เดี๋ยวก็จะ
อยู่ต
ถามนะคะไปเรื่อยๆก็แล้วกันเนาะพรุ่งนี้ทำเสร็จตอนไหนก็จะไปส่งตอนนั้นนะคะ สำหรับออเดอร์ของบ้าน ช้างปองแปงนะคะ หมู่13
นี่ตรงนี้เองนี่ไปทางนี้ไปบ้านเชียงเดียวเป็นบ่เชียงนี่
จ้าจ้า
บ้านอยู่หลังนี่เองบ่ไกล
เขาซอยบ้านลุงเดี่ยวบ่
ธรรมะ คลินิกแม่นบ่ บอกมาตรงขามนี่ถนนหลวงแม่นบ่นี่ไปทางบ้านเชียงเดียวนี่มาทางนี้
อ๋อตรงไปแม่นบ่ อ๋อ
อยู่บางอันตรงสาง
จ้า
เหล็ก สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ อันนี้ค่ะแม่รัก
ป้าลินดาใช่ไหมคะ
แม่ ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะป้าลินดาที่ขนมให้
นี่นะคะ
แม่ความค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะป้าลินดาของเรานะคะ
ถึงแล้วนะคะถึงแล้วนะคะ
นี่ทำเพิ่งทำออกใส่ถุงเลยนะคะทำเสร็จนะคะ ชิมก่อนนะคะแม่รักว่าอร่อยหรือเปล่า
อร่อยค่ะอร่อย
<laughs> โอ้ย <laughs> ตกใจ
พี่สาวเธอดาเอายาเอาอ้อยให้ก่อนเอาอ้อยให้ก่อนยังไม่ได้ออเดอร์พี่ฟ้า
ทำของใส่ในกระเป๋าทิ้งเบอร์โทรให้แม่คนอรไทย โอ้ยแม่ฟ้าของเรา
อร่อยค่ะป้าลินดาอร่อยค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ลินดาอีกครั้งนะคะ
อร่อยด้วย
ที่ได้สั่งออเดอร์มาให้กับ ครอบครัวแม่สายฟ้าของเรานะคะสีเยี่ยมเลยใส่ให้ กับตาเราก็ได้เด้อ
อะไรนะ
แล้วบอกว่า ช่องงานพังปองแปงบอกว่า สี่แยกเลี้ยวซ้ายให้กับตาเล่าวก็ได้เราว่าสิอ๋อค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ
เขาจะอยู่น้ำกันอยู่น้ำกัน
โอเคถ้าเป็นซอยคลินิกรู้จักค่ะรู้จักค่ะโอเคนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่บอกทางนะคะ
ถ้าตาเล้าคนไปถึงทางนั้น
สำหรับครอบครัวพังปองแปงของเรานะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ลืมหน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าทำเสร็จตอนไหนจะได้ไปส่งนะคะอ๋อนี่ จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้วยขอบคุณมากเลยนะคะ นี่พอดีว่า
แต่ว่ายังมันเว้นเขาออกมาอยู่ตรงหลังโรงเรียน
แต่บ่ทันหูว่าสิทำเสร็จตอนใดช่วงใดจังซี่นะ
ถ้าตอนนี้เขาขับอยู่ไม่ได้
หนูก็บอกบ่ถูกเหมือนกัน นี่นะคะก็ขอบ
อร่อยมากค่ะป้าลินดาเอาไหมคะเอาไหมคะ
<laughs> เราไล่มาตั้งแต่อันนี้ไล่บ่เด้ง ก็กำลังหูวังแรงนะ ทุกบุญด้วยนะคะคุณแม่ลินดา ค่ะเราก็ทำเสร็จใหม่ส่งถึงบ้านใช่ค่ะขอบพระคุณนะคะที่เป็นสะพานบุญแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับครอบครัวน้องอรไทยด้วยนะคะขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ นี่วันนี้
แซ่บแซ่บ
โอ้แสบนะพอดาวพนะแสบพนะ <laughs> แม่สายฟ้าของเรานะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ทางช่องแม่สายฟ้าของเราก็ไลฟ์นะคะไลฟ์ผลไม้ให้กับแม่สายฟ้าของเราด้วยนะคะ แม่สายฟ้าของเราก็ตั้งท้องได้กี่เดือนแล้วคะแม่รัก
10 เดือน10 เดือน
10 เดือนแล้วนะคะ แม่ค่ะได้10 เดือนแล้วนะคะ อ๋อ จ้าเดี๋ยวยังไงถ้าเสร็จเดี๋ยวจะโทรไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่สายฟ้าของเราได้10 เดือนแล้วนะคะ แม่ค่ะได้10 เดือนแล้ว ตั้งท้องได้10 เดือนแล้วนะคะ
เดี๋ยว12 เดือนเห็นตัวเล็กแน่นอน
<laughs> เราก็มารอลุ้นด้วยกันเนาะ ก็ขอให้ แม่สายฟ้าของเรา
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคน
ได้เจอเจ้าตัวเล็กนะคะ เจ้าตัวเล็กอีกรอบเนาะ ขอบคุณแม่ลินดาอีกครั้ง ค่ะ
ก่อน
นี่นะคะก็ ขอบพระคุณคุณแม่ขยันจริงแม่ควร <laughs> ขอบคุณค่ะป้าเจ สวัสดีค่ะป้าเจ วันนี้เอาออเดอร์ขนมมาส่งที่บ้านแม่สายฟ้าค่ะป้าเจ <laughs> มีออเดอร์จากคุณแม่ลินดาค่ะ คุณแม่ลินดาของเรานะคะ สั่งออเดอร์ ทางครอบครัวน้องออไทยนะคะ ให้นำมาส่งทางครอบครัวแม่สายฟ้าของเรานะคะ10 ถุงนะคะ
ก่อนนะคะขออนุญาตกินขนมไปก่อน
แล้วก็
กำลังอร่อย
ไปพรุ่งนี้ทำเสร็จก็ไปส่งบ้าน แม่ป๋องแป่งนะคะ ช้างท้องเช่นกันนะคะ ช้างท้องเช่นกันนะคะ ก็ขอบพระคุณ แม่ลินดาของเราอีกครั้งนะคะ ก็ขอให้ครอบครัวของคุณแม่ลินดาของเรานะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้ สมปรารถนาทุกประการนะคะ ค่ะแม่ๆท่านใดอยากจะสั่งออเดอร์ ขนมทางครอบครัวน้องออไทยก็สั่งได้นะคะ เราจะทำสดใหม่ทุกวันนะคะ ทำสดใหม่ทุกวันแล้วก็จัดส่งให้ทุกบ้านนะคะ ที่แม่ๆได้สั่งออเดอร์ให้กับ บ้านชาวช้างของเราหลังไหนนะคะ ก็แม่ควรทำเสร็จก็จะจัดส่งให้ถึงที่นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ
วันกำลังอร่อยกับขนมนะคะขออนุญาตกินก่อนนะคะ
<laughs>
จะออเดอร์ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ
นี่เราก็ดูแม่สายฟ้าไปก่อนเนาะ
เดี๋ยวสิ ก็เดี๋ยวเอาไว้นั่นเนาะนอน
<laughs> ห่อนเลยเนาะนี่ ไปตามมาอีกบ่ฝนนี่
เราเลย
วันกำลังอะไรมวนๆคน ยานป่ายังบ่อยาก
<laughs> มาแบบเมื่อวานก็บ่เอา กัน <laughs>
เออคนนั่นให้
ค่ะก็ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่วงค่ำนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็เข้ามาพูดคุยกับแม่ควรของเรานะคะ นี่ตอนนี้เราก็ยืนดู แม่สายฟ้าของเราอยู่นะคะ นี่ท้องโตมากเลยนี่ท้องโตมากเลยนะคะ นี่แม่ๆท่านใด อยากจะเข้ามาอุดหนุนผลไม้ทางช่องแม่สายฟ้าของเราก็เรียนเชิญได้นะคะ ตอนนี้ทางช่อง แม่สายฟ้าของเราก็มีไลฟ์ผลไม้อยู่นะคะแม่ๆท่านใดอยากจะเข้ามาช่วยช้าง ท้องของเรา10 เดือนนะคะ10 เดือนก็เรียนเชิญได้เลยค่ะแม่ๆค่ะ เราก็ช่วยเป็นสะพานบุญช่วยกันเนาะในช่วงนี้ ท้องโตมากเลยนะคะแม่ๆค่ะท้องโตมากเลย ก็แม่สายฟ้าของเรานะคะลูกแรกก็ ลูกคนแรกของแม่สายฟ้าของเราก็ไม่ได้อยู่กับคุณแม่สายฟ้านะคะ แล้วคุณแม่สายฟ้าของเราก็เริ่มมา ตั้งท้องอีกรอบนะคะ เพื่อจะได้เจ้าตัวเล็กของเราอีกรอบนะคะ นี่แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่สายฟ้าของเรานะคะ แม่ๆค่ะ ตอนนี้น้องออไทยของเรา ไปเดินออกกำลังกายนะคะไม่รู้ว่ามาบ้านหรือยังนะคะ พ่อควรพาน้องเดินออกกำลังกายนะคะเลิกงานมา โอ้แม่สายฟ้าของเรายืนกินอ้อยนะคะ <laughs> มืดแล้ว นี่
มาแล้วเต็ม
เดี๋ยวเราจะเดินกลับบ้านกันนะคะแม่ๆค่ะเดี๋ยว เพราะว่าเริ่มมืดแล้วเนาะคุณแม่ก็เดินมานะคะ ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตเดินกลับบ้านแล้วนะคะก็ นี่นะคะก็ฝาก แม่สายฟ้าของเราด้วยนะคะแม่ๆค่ะนี่ช้างท้อง10 เดือนนะคะ นี่ตอนนี้ก็ไลฟ์ผลไม้อยู่นะคะนี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตกลับนะคะแม่รัก <laughs> ค่ะ <laughs> ค่ำแล้วไม่รู้ว่าอรไทยมาบ้านยังนี่ จ้า
แต่ว่าเจ้าเห็นยังมั้ง
แคบหมูเบิร์ดเซเว่น มืออื่นช่วงใดเนาะมืออื่นช่วงค่ำๆบ่สิอันนี้จ้าเพราะว่าเพิ่นนั่นมาสั่งทั้งซื้อทั้งอันนี้นะ แคบหมูเพิ่นก็สั่งไว้ ไปแล้วแม่สายฟ้ากลับแล้วนะคะ ค่ำแล้วเดี๋ยวไปดูน้องอไทยมาบ้านหรือยัง เราก็เดินกลับเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เดินกลับเหมือนเดิมนะคะแม่ๆค่ะ วันนี้ก็มีแคบหมูด้วยนะคะแม่ๆค่ะแต่แคบหมู มาช่วงเช้าหมดเลยนะคะหมดเกลี้ยงเลยนะคะ20 ถุงนะหมดเกลี้ยงเลยค่ะ แล้วช่วงส่งแคบหมูเสร็จคุณแม่ก็มาทำขนมต่อนะคะทำขนมต่อ แคบหมูนี้ก็ทำเองนะคะแม่ๆค่ะทำเองนะคะ ทำเองสดใหม่นะคะวันต่อวันนะคะ สำหรับแคบหมูของเรานะเสียงพี่น้ำเพชรของเราทักทายเราแล้ว <laughs> ทักทายเราแล้ว ยังเดินไม่ถึงบ้านเลยพี่น้ำเพชรนกแก้วของเราทักทายแล้วนะคะแม่ๆค่ะ <laughs> นี่ไงนี่ไง น้ำเพชรของเรา <laughs> ส่งเสียงใหญ่เลยนะคะเดินผ่านยังไม่ถึงบ้านเลยนะคะยังไม่ถึงบ้านเลยส่งเสียงแล้ว เราก็จะเดินกลับบ้านแล้วนะคะแม่ๆค่ะก็ไม่ไกลกันมากนะคะสำหรับบ้านแม่สายฟ้าของเรานะคะ ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะแม่ค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะก็จะผ่านบ้านน้ำเพชรแล้วก็ บ้านพี่แฝดของเรานะคะนี่ก็เป็น พี่ช้างพังนิ่มนะคะตอนนี้ก็ไลฟ์ผลไม้เช่นกันโอ้ฟ้าแลบมาดู ตกใจ <laughs> เดี๋ยวเราไปนะคะไปดูน้องออไทยมาหรือยังเนาะ น้องออไทยมาหรือยังเนาะ อ้าวเดินผ่านเมื่อสักครู่เป็นครอบครัวน้องดาวนะคะ เป็นครอบครัวน้องดาวเดินออกกำลังกายในช่วงค่ำนะคะเดินผ่าน หน้ากล้องแวบๆเมื่อสักครู่นะคะมองไปโอ้น้องดาวของเรานี่เอง นี่นะคะ นี่บ้านพี่เฟด ทองคำทองแท่งแล้วก็น้องไข่มุกนะคะ นี่บ้านคู่จิ้นของน้องออไทยนะคะ ไปแล้วเสียงครอบครัวน้องดาวนะคะ เดินออกกำลังกายเช่นกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า น้องออไทยมาถึงหรือยังเนาะ มาถึงบ้านหรือยังเนาะนี่นะคะ โอ้ น่าได้ยินเสียงพ่อเลยนะคะได้ยินเสียงพ่อแล้ว <laughs> ขอบคุณแม่ลินดานะคะแม่ลินดาชมอยู่ไหมเนาะตอนนี้ มาส่งขนมแม่สายฟ้าแล้วนะคะป้าลินดาค่ะ โอ้เสียงน้องออไทย งานครอบครัวน้องดาวนะคะ เดินออกกำลังกายยังไม่ถึงบ้านนะคะ แม่ก็เดินลัด <laughs> นี่นะคะ เราก็เดินมาโอ้ยโอ้ย เริ่มมืดแล้วมองไม่เห็นทางเลย <laughs> สายตาคุณแม่ก็ไม่มองไกลๆก็ไม่เห็นนะคะ ต้องดูใกล้ๆค่ะแม่ๆค่ะ <laughs> ต้องดูใกล้ๆนะคะตอนนี้ ไปแล้วมาแล้วสาวอรทัยของเรามาแล้วนะคะ มาพอดีเลยนะคะแม่ๆค่ะมาพอดีเลย มาแล้วจ้าสาวสวยของเรา <laughs> มาแล้วนะจ้านี่ มาแล้วจ้ามาแล้ว มาแต่ออกกำลังกายนะคะนี่ค่ะ อ้าวเสียงหวานให้แม่ๆหน่อย <laughs> นี่นะคะไปส่ง ขนมให้แม่ๆนะคะ กลับมาเจอลูกสาวพอดี กลับมาจากโอ้ยเสียงไปใส่ละลูก <laughs> อ๋อสวัสดีแม่ๆในยามค่ำนะคะ เสียงหวานมาแล้วค่ะแม่ๆค่ะเสียงหวานๆมาแล้วค่ะ ไปทางไหน ไปทางไหน
บ่ได้ไปทางไหนเอาเงินมาให้ตัว
อ๋อขอบคุณค่ะ เสียงหวานๆของเรามาแต่เดินออกกำลังกายนะคะ เดินออกกำลังกาย <laughs> คุณพ่อพาเดินออกกำลังกายวันนี้เลิกงานมาก็ พาน้องอไทยเดินออกกำลังกาย นะคะ กินเยอะวันนี้กินเยอะเลยคุณพ่อก็เลยพา ไปเดินยืดเส้นยืดสายสักหน่อยนะคะแม่ๆค่ะ โอ้โหวันนี้มาเจอกับน้องอไทยของเราในความมืดอีกแล้วนะคะ <laughs> เจอกับน้องอไทยในความมืดอีกแล้วค่ะแม่ๆค่ะ <laughs> เอ้ามองเห็นหน้าอไทยชัดไหมเนาะแม่ๆค่ะ <laughs> แล้วฮะ <laughs> มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว สาวสวยของเรามาแล้วสาวสวยของเราไปแล้ว <laughs> โอ้มีส่งเสียงขู่พ่อด้วยนี่ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นนี่ <laughs> โอ้โหไปเดินออกกำลังกายมาแล้วนะคะแม่ๆค่ะ ยืดเส้นยืดสายแล้วนะคะนี่ เสียงก็มาเต็มเลยค่ะเสียงก็มาเต็มเลย วันนี้น่าจะ ท้องฟ้าเราลุ้นนะคะว่าจะมีฝนเหมือนเมื่อคืนหรือเปล่านะคะ ดูค่ะท้องฟ้าของเรา <laughs> ยังไม่เปิดไฟที่บ้านนะคะในบ้านนะคะ คุณแม่ก็เพิ่งเดินมาถึงบ้านนะคะ ส่วนน้องอาไทยก็เพิ่งมาถึงบ้านเช่นกันนะคะ เพิ่งเดินออกกำลังกายมาถึงบ้านเช่นกันนะคะ เออเหอเออเหอ <laughs> ภาพก็เริ่มมัวแล้วนะคะนี่เดี๋ยวยังไง ก็ ขอบพระคุณ คุณแม่ลินดาของเราอีกครั้งนะคะ ที่เข้ามา ช่วยอุดหนุนนะคะช่วยอุดหนุนครอบครัว น้องขนมครอบครัวน้องออไทยของเรานะคะในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่ลินดามากๆนะคะ โอ้ย แล้วก็ โอ้เสียงหวานๆมาแล้วค่ะแม่ๆค่ะโอ้ โอ้ โอ้หวานได้จับใจมากเลยนะคะแม่ๆค่ะนี่นะคะ <laughs> หวานจับใจมากเลย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปส่ง ทำเสร็จเราจะไปส่งขนมให้กับ ครอบครัว ช้างป๋องแป๋งของเรานะคะ คุณแม่ก็ ยังไม่การันตีเวลาได้นะคะเพราะว่าจะทำเสร็จตอนไหนนะคะเพราะว่าขนมนี้จะทำหลายขั้นตอนมากเลยนะคะ จะทำหลายขั้นตอนมากค่ะแม่ๆค่ะ ก็การันตีเวลาไม่ได้นะคะ ว่าจะเสร็จเวลาไหนนะคะ ถ้าเสร็จช่วงไหนก็จะรีบจะส่งให้ทันทีเลยนะคะ ทำเสร็จส่งทันทีเลยนะคะ <laughs> อร่อยไหมลูก มาถึงก็กินอีกแล้วนะคะไปเดินออกกำลังกายมาก็ กินต่ออีกแล้วนะคะกินต่ออีกแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาพูดคุยกับครอบครัวเรามาโดยตลอดนะคะ ทุกๆคลิปเนาะทุกๆคลิปที่ทางครอบครัวเราทำคลิปให้กับแม่ๆของเราได้รับชมนะคะก็ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็ขออนุญาตจบไลฟ์นะคะเพราะว่าภาพ มืดมัวไปแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ๆมองไม่เห็นน้องออไทยของเราได้ชัดนะคะ ภาพก็มืดมัวแล้วนะคะแม่ๆค่ะเดี๋ยว แม่ควรแล้วก็น้องออไทยขออนุญาตจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ก็ ขอบพระคุณแม่ๆอีกครั้งนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็ ขอบพระคุณแม่ๆที่เข้ามาช่วยอุดหนุนนะคะ ขนมทางครอบครัวน้องออไทยของเรานะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ ขอฝากแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับน้องออไทยของเรากันเยอะด้วยนะคะ สำหรับไลฟ์นี้คุณแม่แล้วก็น้องออไทยขออนุญาตจบไลฟ์นะคะ เพราะว่า ภาพมืดไปแล้วนะคะ ภาพมืดไปแล้วเดี๋ยวแม่ๆมองเห็นน้องออไทยไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ขออนุญาตจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกับครอบครัวเราได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ แม่ๆทุกท่านเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ